สวัสดีครับผมเรามาอยู่ในช่อง Monitor Card Shop นะครับ ในช่วง Monitor Review นะครับผม อ่ะครับผมก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรามีรีวิว clan Oracle มานะครับผม อันนี้ก็เป็นตาของ Aqua Force นะครับผมกล่องละหกสิบเก้า บาท เป็น deck พร้อมเล่น หนึ่ง กล่องนะครับ เริ่มเล่นได้เลย หนึ่ง กล่องก็ ห้าสิบหกไปนะครับผมไปเลย ชึบ กล่องเลยอันนี้ก็ playmat เหมือนเดิมครับผม เดิมเลย อ่าตัวนี้ครับผมฟอยล์หน้ากล่องก็จะเป็นเกรดสองนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับผม นายพลทหารเรือแห่งกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากอันกอนนะครับผมเกรดสอง skill นะครับ auto van ครับผมเมื่ออยู่โจมตีนะครับถ้าการต่อสู้ เป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่านะครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก stand rear guard ของหนึ่งใบนะครับของตัวเองหนึ่งใบ ต่อไป auto rear นะครับผม เมื่ออยู่โจมตีนะครับถ้าเกิดเป็นการโจมตีครั้งแรกของเธอนะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ stand อยู่ที่นี้ได้เลยครับผม ให้มากี่ใบให้มาใบเดียวเอง my god ต่อไปนะครับผมเกียร์สามนาวานเกเซอร์ดากอน skill นะครับผมเมื่อโจมตีนะครับผมถ้าเกิดเป็นการโจมตีครั้งที่สามนะครับขึ้นไป counter blast หนึ่งลุก rear guard หนึ่งใบแล้วก็ตัวมันเองบวกหมื่นนะครับผมตัวเกียร์สามตัวนี้บวกหมื่นตีก็จะตีสองหมื่นสองนะครับผมตัวนี้ ให้มาหนึ่งใบ อุ้ยให้มาสองใบ ต่อไปเป็นเกียร์สามครับ Storm Rider Diamantis นะครับผม auto van rear ครับเมื่ออยู่โจมตีนะครับถ้าเกิดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับจะได้บวกสามพันนะครับส่วนเทคล่าง once per turn นะครับเมื่อโจมตีถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สามนะครับหรือมากกว่านะครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง stand unit นี้แล้วก็ลบ สามพันนะครับผมเป็นตัวเพิ่ม wave นั่นเองครับตี wave แรกได้บวก สามพันนะครับผม ชุบหนึ่งใบสองใบต่อไปเป็นเกรดสามเหมือนเดิมนายพลทหารเรือแห่งคลื่นคลั่งกอนดิคัตเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard หรือไม่ถูก boost นะครับผมจุดนี้ได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn นะครับผม ก็คือตีเปล่าๆตี สิบเจ็ด นะครับโดยไม่ boost ให้มาหนึ่งใบครับผม สองใบ สามใบให้มาสี่ใบ อ้าวนี่มาแล้ว นึกว่า มันจะเรียงครับมันไม่เรียงครับผมตัวนี้ตัวเดิมเหมือนตัวแรกเลยครับอ่ะ อ่ะให้มาสองใบครับผมตามสูตรตามที่คาดไว้ต่อไปเป็น Smart Shot Dragon เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard โดยไม่ถูก boost นะครับผม ถ้าพลัง unit นี้มากกว่า vanguard คู่แข่งนะครับ unit นี้จะได้บวก ห้าพัน จบการต่อสู้นะครับผม ก็คือถ้าเกิด vanguard เขาพลังน้อยกว่าเราตัวนี้จะได้บวก ห้าพัน นะครับให้มาหนึ่งใบครับ ให้มาสองใบ ต่อไป Trident Shooter Auto Rear เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard นะผมถ้า unit นี้อยู่บน rear guard ที่เพิ่มขึ้นมานะผม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งแล้วก็ สลับตำแหน่ง unit นี้กับ rear guard ของคุณได้หนึ่งใบนะครับผม หนึ่งใบสองใบสามใบครับผม ต่อไปเป็น เทียไนลาสลัด auto van rear นะครับผม เมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard ครับผม ถ้าเกิดการต่อสู้นั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่าใน turn นี้นะครับ อยู่นี้ได้พลังโจมตีเพิ่ม สามพัน จนจบการต่อสู้ครับผม หนึ่งใบ สองใบ สามใบโอ้ยวันนี้ให้มาสี่ครับผม ตัวนี้ครับผมถ้าจำผิดน่าจะเป็น promo นะครับ Whipping Sailor คอน rear ครับผม ถ้ามี rear guard rest อยู่สี่ใบหรือมากกว่า และ unit นี้อยู่ในแถวหน้านะครับผม rear guard แถวหน้าใบอื่นของคุณจะไม่ถูกโจมตีนะครับผม อืม ก็คือ จะตีได้แต่ van นะครับผม ถ้าเกิดมี rear guard ที่ rest อยู่สี่ใบหรือมากกว่า แล้วก็ตัวนี้ต้องอยู่แถวหน้าเท่านั้นนะครับถึงจะติดนะครับ ให้มาหนึ่งใบครับผม สองใบ ต่อไปตัวนี้ก็เป็น promo เหมือนกัน Wave Flow Dragon นะครับผม เมื่อคุณได้เช็ค normal unit นะครับ นำการ์ดใบนี้ครับเข้าสู่ soul แล้วก็จิ้มหนึ่งตัวบวกห้าพันจบ turn นะครับ ยิงยาวห้าพันนะครับ หนึ่งใบสองใบครับผม เหมือนกันเลย promo เมื่อจบการต่อสู้โจมตีหรือ boost ถ้าการต่อสู้ครั้งนั้นเป็นครั้งที่สี่หรือมากกว่าครับ ถ้าเกิด เป็นอย่างนั้นก็สามารถอยู่นี้ขึ้นมือได้ครับผม เป็นตัวแบบ boost เสร็จปุ๊บก็เอาขึ้นมือนะครับ เพิ่ม shield ในการกาดตาหน้าได้นะครับผม หนึ่งใบ สองใบ ต่อไปเป็น Battle Siren Pantenia Auto rear once per turn นะครับ เมื่อ unit ของคุณโจมตี hit vanguard ถ้าการต่อสู้ครั้งนั้นเป็นครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองของ turn นี้นะครับผม counter blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็ retire นะครับผม ก็คือขู่ hit ได้ retire นะครับผม ตัวนี้ หนึ่งใบสองใบ สามโอ้ยวันนี้ให้มาสี่ใบครับผม ต่อไปเป็น Perfect Guard เกรดหนึ่งครับผม สี่ใบ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มครับผม นักเรียนทหารเอริกครับผม อันนี้ให้มาใบเดียวเนาะ ต่อไปเป็น Critical Trigger ครับผม Super Sonic Sailor ครับผม สี่ใบ สอง สาม สี่ Front Trigger เอาไลท์ดากอน เอาไลท์ดากคิด สี่ใบ Draw Trigger ครับผม ทหารตัวนาคแห่งหน่วยสื่อสาร สี่ใบ แล้วก็ Heal Trigger ครับผม เจ้าหน้าที่พยาบาลสาวแห่งเรนโบว์ อีลิกเซอร์ สี่ใบ แล้วก็ Excel หนึ่งนะครับ สามใบ แล้วก็ Excel สอง อีกสามใบ แล้วก็เปิดท้ายเป็น Quick Shield เหมือนเดิมนะครับผม ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวกล่องพร้อมเล่นของ Aqua Force นะครับผม ก็แนะนำก็เหมือนเดิมครับผม สองกล่องครับผม เพราะว่าตัวที่เราต้องการไอตัว ที่เราใส่กันประจำอย่างอันกอร์นี่เราปกติเราจะใส่สี่นะครับผม เพื่อเพิ่มโอกาสการโจมตีนะครับผม โอกาสในการขึ้นก็ มีตามนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Monitor Card Shop นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย